แบบเขาเรียกว่าอะไรนะครับเออเจอกันตอนกลางวันตอนเย็นแยกกันก็คิดถึงแล้ว
ยัง อุ้ย
หืมหมายถึงใคร
เออหมายถึงใครอ่ะ
หมายถึงทุกคนไงครับ
อ๋อจริงอ่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะอ่า
<laughs> รู้นะครับหมายถึงอะไร
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ครับไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วไม่รู
อ่า ไม่รู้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 
้ ครับ
พกนูนิวใส่กระเป๋าเขาไปได้เลย
โอ้ยแต่ผมตัวใหญ่นะครับยัดเข้าไปไม่ได้
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมตัวเล็กนิดเดียว
อ๋อตัวเท่านี้ ถ้าตัวเท่านี้ก็ได้อยู่ครับ แต่ตอนนี้ตัวใหญ่แล้วครับ
ไม่ใหญ่ ใช่วันนี้เพิ่งบอกเองว่าหนูผอมลงหรือเปล่าลูกตัวนิดเดียวเอง
ดีใจมากเลยครับที่มีคนทักว่าผอมลง
พี่ดีใจที่เป็นคนนั้นหนูผอมลง
<laughs> แล้วช่วงนี้ผมเมื่อก่อนผมจะชอบอาบน้ำเย็นครับแต่ว่าช่วงนี้แบบรู้สึกว่าน้ำอุ่นมันก็สบายนะ
เอ้ย
อาบน้ำอุ่นมันก็ <laughs> มันก็สบายตัวดีนะก็เลยอาบน้ำอุ่นบ่อยครับแล้ว
อื ม
ผิวก็เลยยิ่งแห้งเลยครับ
ไหน
อาบน้ำร้อนเขากลัวผิวเสียจะอาบน้ำเย็น
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะทำไมรู้ว่าอ่ะ
เราทะเลาะกันนานมากว่าเฮียชอบน้ำร้อนไม่อาบน้ำมา
ผมจะอาบน้ำเย็นเฮียก็จะอาบน้ำร้อน
ใช่
ไม่เรา
อะไรอ่ะ
มันรู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงว่าอาบด้วย เคยอาบด้วยกันเหรอ
เคลียร์กันก่อนไหม
อย่าขยี้ได้ไหม
อ๋อโอเคโอเคไหม
อ่าเปลี่ยนคำถามดีกว่า
โอเค
เล่าให้ฟัง
ครับ
เฮ้ยมีพิรุธโอเคเปลี่ยนคำถามครับ
เฉยเล่าให้ฟัง